เตรียมกลับบ้านแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
เดี๋ยวผมไปหาครับแถวจะได้ไม่หาย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ที่นนทบุรี เหมือนกันนะ ถอย พาอุ่งอุ่งไป พาอุ่งอุ่งไปเข้าครู
ไม่เคยกิน butter cake นะคะ แล้วมันบ่นว่าติดคอแต่ไม่ได้กินน้ำตามนะคะ งงมาก คือ คุณภาพดีจัดปกติก็เคยกินแต่แบบว่า
ของ
ยาเนยอะไรเงี้ย
เออ
ตลกเนาะ แล้วก็บ่นติดคอปะ
มันติดคอจริงๆอ่ะ
แต่ตอนแรกนาจะเอาแบบ เป็นกล่องใหญ่
ขนมกล้วยหอมอย่างเงี้ย
ไปเถอะ
กินได้
ไม่มีที่จอดรถ
ตอนนี้เราถึงที่วัดบัวขวัญกันแล้วนะคะ เวลา 7:30 อยู่ที่วัดบัวขวัญกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเวลาแป๊บนึงแล้วอยากจะเดินไปที่ปรำพิธีนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดบัวขวัญกันแล้วนะคะ กำลังพากันเดินเข้าไปที่งานก่อนช่วงเช้าจะยังไม่มีพิธีไหว้ครูนะคะแต่ก็ไปรับประทานอาหารตรงโรงทาน แล้วก็ช่วงเช้าจะมีการ ทำบุญตักบาตรแล้วก็เลี้ยงเพลพระนะคะแล้วก็ต่อด้วยปรำพิธีของเรานั่นเอง เจ๊หญิง ง่วงไหม
ง่วงมีกาแฟแล้ว
อเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำเชื่อม ใครที่ดูคลิปนี้นะคะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ คนเยอะมาก ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่วัดบัวขวัญแล้วนะคะ แต่ว่าพิธีตอนนี้ก็คือการรับขันเนี่ยมันจะเรียงตามลำดับเลขที่เนาะเราจะอยู่ลำดับที่ 1893 และ 94 โอ้โห
น่าจะเป็นคิวแบบ น่าจะเป็นคิวแบบท้ายๆที่ได้เข้าไป ไหว้ครูครอบครัวเลยนะคะแล้วก็ไม่อยากไปยืนต่อคิวแบบนานๆเนาะ ก็เลยมานั่งพักไหว้พระมูค่ะสายมู
ใช่ สายมูเรามาไหว้ที่ พระตรีมูรตินะคะ แล้วก็เทพเท้า ประธานผู้ประทานพรทั้งหลายนะคะ แล้วก็มานั่งรอตรงนี้เห็นโล่งๆไม่ค่อยมีคนนั่งเราก็เลยมานั่งรอกันตรงนี้นะคะ เพราะว่าจุดของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ลำดับที่แบบเกือบท้ายๆนะคะเล่าก่อนว่าตอนแรกอะชวนแฟนมาแล้วแฟนบอกแฟนไม่ว่างใช่ไหมคะแล้วพอดีว่า ก็เลยลองเกริ่น กับพี่สาวแล้วพี่สาวบอกเฮ้ยมาสิเฮ้ยได้มาก็ขอพ่อแก่ไว้ ขอพ่อแก่ไว้ว่าถ้ามีดวงสัมพันธ์อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ขอให้ได้มาแล้วก็คิดว่าถ้ามีดวงสัมพันธ์กับอาจารย์เรนนี่กับรายการช่องส่องผีก็ขอให้ได้มาแล้วก็ได้มา <laughs> ดีใจ ตอนนี้เราก็รอกันก่อน VIP ไปก่อนนะคะ <laughs> ธรรมดารอหลังจ้า เกือบจองไม่ได้ด้วยแล้วก็ไปทักวัดไปนะคะ แล้วก็ได้ขันที่มีคนแบบไม่สะดวกมาแล้วก็ให้เรามานะคะ แล้วก็เลยได้มา ตอนนี้เรารอก่อนประมาณ 9:09 นะคะ ถึงจะมีพิธีเริ่มที่ประรำพิธีใหญ่ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังลองเดินไปดูที่ประรำพิธีนะคะว่า ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาที่คนที่จองขัน VIP นะคะ จะได้เข้าทำพิธีก่อน เดี๋ยวไปดูที่ ประรำพิธีนะคะว่า แบบ ความศักดิ์สิทธิ์จะแบบระดับใดอะค่ะ ตอนนี้ ออกมารอตรงข้างนอกนะคะ เพราะว่าในพิธีก็คือขวัญยืนไม่ได้ ใจเต้นแรงมาก ใจเต้นแรงแบบมากๆ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ทานข้าวหรืออะไร แต่ว่ามันใจเต้นแบบ แรงอะ แบบรุนแรงเลยอะค่ะ แล้วก็เลยต้องออกมาอยู่ข้างนอก เพราะเราไม่รู้ว่า เป็นอะไร แต่ถ้าด้วยความเชื่อก็คืออาจจะเป็นองค์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตลงมาทุกครั้ง มันจะเป็นใจขวัญจะเต้นทุกครั้งที่มีการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระพรหมพระอินทร์หรือว่า ปู่ฤาษีนารายณ์ ปู่ฤาษี108 ตน ต่างๆ พระพิฆเนศหรืออะไรนะคะ พยายามแบบให้ตัวเองมีสติที่สุดแล้วก็ออกมานั่งข้างนอก เพราะว่าตอนนี้ก็คือ กว่าจะทำพิธีเสร็จค่อนข้างที่จะนานมากๆเลย ออกมารอกันนะคะ ตอนนี้ คนที่เป็นขัน VIP จะได้เข้าก่อนนะคะ ส่วนเราจะเป็น คนที่เป็นขันธรรมดาก็จะต้องรอไปก่อน
เดี๋ยวผมไปหาครับแถวจะได้ไม่หาย ครับผม
ยื่นมือมาครับไม่ต้องเอาไว้ที่หน้าตกอกตัวเองครับยื่นมาไกลๆขอบพระคุณครับ แล้วก็ได้แล้วรบกวนถอยให้สักนิดนึงขอบพระคุณอย่างสูง
ทางนี้ด้วยค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย ระหว่างทางก็มีเทวดานะคะ
ก็ขายถูกมาก ใช่ เขาจัด ซื้อยามัดผม อันนี้เราไปไหนอ่ะ
เรากำลังจะไปตลาดน้ำบัวขวัญกันนะคะ
อ๋อ
ซึ่งเขาบอกว่ามีของขายเยอะเลย แต่เราไม่รู้ว่าเยอะแค่ไหน
ระหว่างรอรอบที่สี่ใช่ไหม
ระหว่างรอรอบที่สี่ซึ่งเรามาตื่นแต่ตี 4แต่งหน้ากันเสร็จประมาณตี 5:30ออกจากบ้านมาเกือบ6 โมงมาถึงที่นี่ก็7:30แล้วก็นั่งรอทำพิธี ตอนนี้บ่าย 3แล้วยังไม่ได้ครอบครูเลย
อ่ะเราไปดูตลาดน้ำกันดีกว่าเนาะ
มานะ
ดังไหมน่ะ อะไรอ่ะขวัญทำอะไรอ่ะ <laughs> ตายทำความสะอาดให้เขาเหรอ <laughs>
3:21แล้วค่ะ ยังมีความมานะ
หมดแยง
<laughs> จากปล่อยผมรัดผมกันแล้วทั้งคู่ มีความมานะในการรอครอบครูมากๆถึงมาก
ให้เป็นความรู้ไงครับใครๆก็รู้ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่บางคนอาจจะไม่ทราบ ทีนี้กลับมาถึงยัน ไปอยู่ที่นู่นเราก็ได้แต่ลายมาแล้วก็ ใช้เลเซอร์ยิงเนาะแล้วก็อยากให้ทุกท่านที่ได้ตรงนี้ไปเนี่ยเอาไป กราบไหว้สิ่ง
เข้าแล้วครับ
1395ตรงไหนเอ่ย
ฉันมาทำอะไร
95 ทางนู้นชั้นอ่านทางนู้นเลยครับ สำหรับพิธีไหว้ครูครอบเศียรครูในวันนี้นะครับถือว่าเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับรอบสุด
ตอนนี้เรารอส่งครู กลับนะคะ นั่งรอ สักพักหนึ่ง แล้วเดี๋ยวครอบครูครบเมื่อไหร่ก็จะมีพิธีปิดก็คือส่งครูกลับ บนสวรรค์นั่นเองค่ะ
บัดนี้ พิธีอันเป็นมงคล ได้สำเร็จ ตามวัตถุประสงค์ ความจำนง ของผู้จัดและศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย อาตมาภาพทั้งสามท่าน ก็ขอลาท่านทั้งหลายไปก่อน ขอความสุขความเจริญ จงบังเกิดมีแด่ศิษย์ทั้งหลาย สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยะตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจัง สิทธิลาโภนิรันตลัง สัพพสิทธิประสิทธิเต ชัยยะสิทธิภวันตุเต ขอให้มีความสุขความเจริญทุกคน พลามออก พระเจ้าลอยถาด อหังวันทามิสัพพเทวานุภาเวนะอหังโหตุเอหิโหตุ ทุติยัมปิอหังวันทามิ สัพพเทวานุภ ภาเวนะอหังโหตุเอหิโหตุ ตติยัมปิอหังวันทามิสัพพเทวานุภาเวนะอหังโหตุเอหิโหตุ เสสังมังคลายาจามิสัพพโสถีภวันตุเต
โย ชัยโย ชัย
กล้วยครับกล้วยชีวิตกล้วยกล้วยเอาเลย
อื่นจะได้ คนอื่นจะได้บ้างครับ คนละนิดคนละหน่อยนะอย่าหยิบเยอะ
กล้วยนะสาธุนะครับผมไม่โยนเนาะ
อุ้ยระวังหัวระวังหัว
ค่อยๆแบ่งๆกันนะครับแบ่งๆกันแบ่งๆกันแบ่งๆกันนะครับ ชีวิตกล้วยกล้วย กล้วย กล้วยมีพี่มีแล้วแบ่งคนอื่นบ้าง สาธุครับ
ตัวงานตัวงาน
อนุท้าเชิญครับ ขอเสียงเศรษฐีหน่อยแล้ว ขอเสียงมหาเศรษฐีหน่อยแล้ว ขอเสียงอภิมหาเศรษฐีหน่อยแล้ว สาธุเจอกันนะครับ ชอบเนาะ happy เนาะผมมีความสุขมากนะครับขอบคุณนะครับที่มาร่วมบุญด้วยกันนะครับ
มาร่วมงานไหว้ครูครั้งแรกของช่องส่องผีในวันนี้นะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นงานไหว้ครูที่ยิ่งใหญ่มากเนาะ แล้วก็ขออภัยด้วยถ้าหากดูแลไม่ทั่วถึงนะคะ แต่เลนเชื่อว่าวันนี้ทุกท่านได้ความประทับใจ ความปิติเต็มเปี่ยมกลับบ้านไปแน่นอนค่ะ ข้างหน้าได้กันทุกคนแล้ว ข้างหลังยังไม่ค่อยได้ จริงๆแล้วนะคะ แค่เล็กแค่น้อยเนี่ยของส่วนงานไหว้ครูแค่ เนี่ย ยอดดอกดาวเรืองแค่เนี้ยก็ถือว่าเป็นมงคลชีวิตแล้วอะค่ะ จริงๆ แค่เนี้ยก็ถือว่าเป็นมงคลชีวิต ไปไว้ที่บ้านก็เกิดสิริมงคล ไปไว้ที่หิ้งพระก็เกิดความสำเร็จนะคะ ดังนั้นวันนี้ทุกท่านเนี่ยถึงไม่เอาอะไรกลับมาเลยมีแค่ขันครูบาอาจารย์ ชีวิตก็ประสบผลสำเร็จแล้ว ในปีนี้ทั้งปีจนถึงปีหน้า ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มั่งมีสีสุขเนาะประสบความสำเร็จทั้งทางโลกทางธรรมนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จนนะคะ ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะคะ สาธุค่ะ ปีหน้าเราเจอกันใหม่สำหรับงานไหว้ครูแล้วก็
สาธุนะครับ
ยังมีงานบุญอีกหลาย ๆ งานนะคะ มีโอกาสไปร่วมบุญกันนะคะ อร่อยเลย สาธุนะคะ
อันนี้ของผมใช่ครับ
ข้างหน้าได้เยอะแล
ขอบคุณครับ สาธุค้รับ
ว ข้างหลังแล้วกันไม่ค่อยได้เลย ใบเงินใบทอง